หลังพบการปนเปื้อนสารหนูที่แม่น้ำกกนะครับในอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่และบางส่วนที่ไหลผ่านอำเภอเมืองเชียงรายครับท่านผู้ชมครับตอนนี้มีข้อเสนอจากหลายภาคส่วนนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็เห็นตรงกันครับว่าอาจจะต้องใช้ความร่วมมือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในการร่วมกันแก้ปัญหานี้ครับ เจ้าหน้าที่ประมงจังหวัดเชียงรายครับร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดพะเยานะครับลงพื้นที่เก็บตัวอย่างในแม่น้ำกกด้านหลังสำนักงานประมงจังหวัดเชียงรายครับเพื่อส่งตรวจวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับหลังจากมีความกังวลเรื่องของผลกระทบจากการตรวจพบสารปนเปื้อนสารโลหะหนักเบื้องต้นครับนายณัฐรัตน์พรเดชอนันต์ประมงจังหวัดเชียงรายครับบอกว่าการตรวจสอบคุณสมบัติน้ำยังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับทั้งค่าออกซิเจนละลายและการสังเกตพฤติกรรมของสัตว์น้ำริมตลิ่งพบว่าลูกปลาวัยอ่อนยังไม่มีอาการอ่อนแอครับเช่นเดียวกับที่ตำบลริมกกนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบและเก็บตัวอย่างน้ำประปาหมู่บ้านครับเพื่อส่งตรวจสอบเพิ่มเติมนำโดยนางอธิตาธรวันชัยธนวงศ์นายกอบจเชียงรายครับพบว่าสภาพน้ำในแม่น้ำกกอยู่ในเกณฑ์พอใช้ถึงเสื่อมโทรมนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับขอให้ชาวบ้านริมน้ำในพื้นที่หกอำเภองดการสัมผัสการนำน้ำมาอุปโภคบริโภคจนกว่าคุณภาพน้ำจะดีขึ้นครับ
อดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนและอดีตสวบอกว่าปัญหาของแม่น้ำกกไม่ได้เป็นปัญหาเฉพาะของท้องถิ่นแต่เป็นเรื่องระดับประเทศที่รัฐบาลต้องเข้ามาดูแลค่ะเพราะว่าแม่น้ำกกเป็นแม่น้ำสากลที่ใช้ร่วมกันหลายประเทศการตรวจพบสารหนูและตะกั่วปนเปื้อนในน้ำเป็นสิ่งที่น่ากังวลและกระทบต่อวิถีชีวิตของผู้คนโดยเฉพาะผู้คนลุ่มแม่น้ำโดยตรงโดยมองว่าแม่น้ำสากลที่ไหลผ่านหลายประเทศนั้นจำเป็นต้องมีการปรึกษาหารือร่วมกันเกี่ยวกับกิจกรรมที่จะทำให้เกิดผลกระทบแต่ที่ผ่านมาแม่น้ำสายและแม่น้ำกกซึ่งเป็นแม่น้ำที่ใช้ร่วมกันระหว่างไทยกับเมียนมากลับไม่เคยมีความร่วมมือใดๆ
ก็คิดว่าเราควรจะ ปฏิบัติต่อแม่น้ำกกเสมือนแม่น้ำนานาชาติ ซึ่งมีสองประเทศต้องรับผิดชอบร่วมกัน ถ้าประเทศต้นน้ำแม้ว่า สายน้ำกกจะอยู่ในประเทศเมียนมาเพียงระยะเพียงเป็น ไม่ยาวนักนะคะ ถ้าเทียบกับ สองร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรของทั้งสายซึ่งอยู่ในประเทศไทยมากกว่าเนี่ย แต่ด้วยความสัมพันธ์ที่ ตั้งแต่อดีตการมาเนี่ยเราก็ต้องทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเมียนมาเนี่ยเป็นไปในทางสร้างสรรค์ที่จะทำให้มีการดูแลแม่น้ำของสองประเทศร่วมกัน
นอกจากนี้ครับยังมองว่ารัฐบาลควรให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับเพราะว่าแม่น้ำกกเป็นแหล่งน้ำหล่อเลี้ยงชาวบ้านในจังหวัดเชียงใหม่และเชียงรายครับถ้าระบบนิเวศเสียหายไปก็จะส่งผลกระทบระยะยาวนะครับจึงอยากให้มีการเจรจาร่วมมือกันในการแก้ปัญหานี้อย่างยั่งยืนครับ